สวัสดีจ้าทักทายนะคะ เย็นนี้ที่อเมริกา อย่างที่เห็นทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อย สบายใจละ เย็นนี้เพื่อนๆทำอะไรทานกันคะ เอก็ทำอย่างที่เพื่อนเห็นนั่นน่ะ ฝนตกไปละ ชุ่มฉ่ำ ว่าจะตัดหญ้านะ เปียกอีกแกเพื่อน ทักทายอะ เอ้ย น้องไก่อยากจะออกมากันละ บรรยากาศก็เงียบๆ ลมพัดเย็นหน่อยนึง พระพ่อตัดไม้ไว้ ฝนตก อาทิตย์นึง ก็มาบ่อยจัด ไม่มีเวลา ตัด ท่อนไม้เลย น้องไก่บอกเฮ้ยอยากออกมาเดินเล่น อย่างที่เห็นน้องๆเข้าบ้านกันเรียบร้อยแล้ว ฝนพายุมาตะกี้เพื่อนๆจ๋า นี่ใครจะเล่นกอล์ฟมั่ง มีไม้กอล์ฟด้วยนะ <laughs> เหลือแต่ลูกกอล์ฟหาเอง <laughs> เย็นสบายฝนตกชุ่มฉ่ำ <sighs> นี่ผักที่ ปลูกไว้ก็ขึ้นงามหลายแล้วเพื่อน วันนี้ผักชนิดนี้ยังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินเลย ความเป็นของฝรั่งอ่ะ จะลองเอาไปทำอะไรต้องถามพ่อก่อนวะ อุ้ยเพื่อนนี่ ดอกทานตะวันเริ่มจะออกดอกแล้วนะเพื่อนจ๋าน้องนกเขี่ย เมล็ดลง ขึ้นเต็มเลย ใบโหระพาใบงามงามเพื่อน ใบยอดใหญ่มะเห็นไหม โอ้ ปีที่แล้วใบเล็กนิดเดียวนี่ใบเริ่มเทิมเลยใหญ่สะใจมาก นี่ พ่อปลูกผักไว้ ฝนตกบ่อย หญ้าเยอะขึ้นเต็มเลย โอเคค่ะเพื่อนๆ ทักทายนะคะ ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณที่แวะมาทักทายจ้า ขอให้เพื่อนมีความสุข กินข้าวกับครอบครัว มีความสุขกันนะคะ แล้วไว้เอถ่ายวิวเงียบๆสวยๆ ให้เพื่อนชมใหม่ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย